แรกที่เราทำเรื่องการศึกษาก็คือ education เนี่ยมันไม่เท่ากับ learning นะครับ education เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคนมาทำให้เรารู้ว่าเราจะอยากจะรู้อะไร แล้วก็สามารถที่จะหาหยิบฉวย พาองคาพยพความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมามามาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างไร เราคงจะคิดว่าเราจะทำให้เขาอย่างเดียวคงทำไม่ได้ งานอย่างวันนี้ก็คือการรวมภาคีเครือข่าย มาช่วยกันสร้างการเรียนรู้ ให้การเรียนรู้เป็นของเด็กจริงๆ เด็กมาช้อปปิ้งได้ว่าอยากจะรู้อยากจะเรียนอะไรนะครับ การที่จะไปตรงนั้นได้เนี่ยผมว่าเราต้องเริ่มจากความท้าทายก่อนว่าวันนี้เราอยู่กับความท้าทายอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเรากำลังอยู่ใน เมืองกรุงเทพที่มีเด็กหลุดเด็กไทยนะครับหลุดออกจากนอกระบบเยอะขึ้น เพราะว่าเขาต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับ บางคนคุณพ่อคุณแม่ไม่มี เด็กที่เป็นประเทศไทยพูดง่าย ก็เป็นความท้าทายที่สามก็คือเรามีชนชั้นแรงงานมากขึ้นนะครับจากประเทศอื่น ที่เข้ามาอยู่ใน บ้านเราโลกเสมือนจริงที่ไม่มีใครควบคุมได้นะครับงั้นผมว่าความท้าทายทั้งหมดนี้ ทำให้กทมเนี่ยต้องกลับมาว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ จะให้พูดเลยไหมฮะหรือว่าเดี๋ยวจะ
ถูกกรอบบังคับเขาค่อนข้างเยอะในที่ที่เป็นที่ของโรงเรียนหรือที่ที่จากในมุมนี้จริงๆเอ่อของที่ Teach for Thailand ถอดตัวเองออกมาซูมเอาออกมาว่านอกจากความรู้ที่ให้นักเรียนเนี่ยคุณครูเวลาเขาเข้าไปทำงานกับเรื่องพวกนี้เขาจะค่อนข้างกังวล เอื้อปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
คือหมายความว่าต้องปลอดภัยของครูก่อนด้วยนะครับครูผมถามก็จะมีปัญหาหลายๆอันที่เป็นเรื่องของภาระงานที่อาจจะเยอะอย่างเช่นเรื่องของการอยู่เวรดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันก็จะกระทบกับครูในระดับปฏิบัติเยอะเรื่องของภาระเอกสารเราก็มีการจ้างธุรการในโรงเรียนมาช่วยนะครับมีการจ้างการเงินมาช่วยในโรงเรียนที่ช่วยเอาภาระนี้ออกไปเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องว่าทำให้โรงเรียน เอ่อ เหมือนสอนให้เด็กจากเดิมที่เราเน้นที่ความรู้นะครับไปสอนเรื่องทักษะมากขึ้นนะครับเราก็ดูว่าการจะพัฒนาทักษะให้เด็กเนี่ยจากเดิมว่าเรารู้แล้วว่าความรู้มันจะมีอยู่ทั่วไปแล้วเด็กต้องมีทักษะในการไปหาความรู้ด้วยไม่ใช่รอความรู้จากคุณครูอย่างเดียวนะครับไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องยากพูดง่ายก็คือเป็นเรื่องที่เขาชินอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวิชาอาร์ตวิชาอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าตัวโรงเรียนสำคัญมากต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องเริ่มที่ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการ ให้ สร้างสมรรถนะให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจนะครับ ถ้าไปคุยกับผอ.โรงเรียนหลายๆหลายคนเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะมีนโยบายอะไรมาเนี่ย บางผอ.ก็จะสามารถที่จะรวม อย่างเช่นบางกิจกรรมหนึ่งทำทีเดียวเนี่ยได้ห้านโยบายนะฮะ ทำทีเดียวเนี่ยได้หกอย่างเจ็ดอย่างผมเองในฐานะ ที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยรัฐบาลก็มีอะไรมาเยอะเหมือนกันนะแต่หน้าที่ของเราก็คือทำอย่างไรที่จะสามารถตอบตัวชี้วัดต่างๆในระดับภาพใหญ่ได้แต่ไม่ไปรบกวน การเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นนะครับ
หมดทุกอย่างที่เป็นของที่เหลือใช้หมดแล้ว โชว์ที่ยกแขนได้ไหม เอ ไอ หน่อย สวัสดีพูดสิสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไร ดังๆ
สวัสดีค่ะ
เออ สำนักงานอะไรสำนักงานเขต
มาจาก